มะพร้าวคั่ว อาหารพื้นบ้านที่หาทานได้ยากในจังหวัดชุมพร ไม่ได้มีขายทั่วไปตามร้านอาหารตามสั่ง หรือร้านข้าวแกง แต่จะได้ทานจากฝีมือแม่ที่บ้านเท่านั้น มารู้จักมะพร้าวคั่วกันค่ะ มะพร้าวคั่วเป็นอาหารคาวรสชาติเผ็ดกลมกล่อม หอมมะพร้าวและใบมะกรูด วัตถุดิบที่ใช้ มะพร้าวขูด พริก ขมิ้น ตะไคร้ และใบมะกรูด เราเก็บสดๆจากข้างบ้านเลยนะคะ กะปิซื้อจากชาวบ้านที่ทำเอง กระเทียมและน้ำตาลมะพร้าวซื้อจากตลาดในชุมชนของเราเองค่ะ ไปเก็บวัตถุดิบกันเลยค่ะ เริ่มจากเด็ดใบมะกรูด เก็บพริก ขุดขมิ้น และเตรียมมะพร้าว เมื่อได้วัตถุดิบแล้ว อย่าลืมเอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนหั่นและซอยสำหรับทำมะพร้าวคั่วของเรานะคะ เริ่มกันเลยค่ะ โขลกพริกกระเทียมขมิ้นและตะไคร้เข้าด้วยกันให้ละเอียด แล้วตามด้วยกะปิโขลกให้เข้ากัน จากนั้นเราจะใส่มะพร้าวขูดในเครื่องแกงและคลุกเคล้ามะพร้าวขูดให้เข้ากันทั่วทุกเส้นเลยนะคะ ย้ำนะคะต้องให้เครื่องแกงแทรกเข้าเนื้อมะพร้าวให้ทั่วถึงจะได้อร่อยค่ะ จากนั้นเราจะนำส่วนผสมที่ได้ใส่ลงในกระทะ โดยไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ และใช้ไฟกลางคั่วให้หอมใส่น้ำเล็กน้อย และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ชิมรสชาติให้พอดีพอดีตามชอบ ค่อยๆคั่วให้แห้ง หอมและเนื้อเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็โรยใบมะกรูดหั่นฝอยที่เตรียมไว้ แค่นี้เราก็ได้มะพร้าวคั่วอร่อยๆไปทานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วค่ะ เคล็ดลับความอร่อย มะพร้าวขูดเราต้องใช้เป็นมะพร้าวทึนทึก และใช้เครื่องแกงที่โขลกเองเท่านั้นนะคะ มะพร้าวคั่ว อาหารพื้นบ้านที่หาทานได้ยากในจังหวัดชุมพร วัตถุดิบหาได้ง่ายๆจากข้างบ้าน ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ